รีวิวโรงแรมติดทะเลอยู่ใกล้กรุงเทพไปง่ายเดินทางสะดวกที่สำคัญนะคะ ชายหาดเนี่ยอยู่ติดกับโรงแรมโดยที่เราไม่ต้องข้ามถนนเลย ที่นี่ชื่อว่าโรงแรมดุสิตธานีพัทยานะคะ ก็คืออยู่ใจกลางพัทยาเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในห้องพักกันค่ะ เปิดประตูเข้าไปนะคะ เราก็จะเจอกับห้องน้ำแบบนี้ก่อนเลย ก็จะมีอ่างทุกห้องเลยนะคะ รอบนี้ฝนจองมา 3 ห้องก็คือมีอาม่าด้วยมีพี่เลี้ยงด้วยนะคะ เขาก็จะมีโซนห้องน้ำมีโซนห้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเลย พอเดินเข้ามาข้างในนะคะ มันจะเป็นเหมือนทางตรงยาวเลยค่ะทุกคน มีตู้เย็นมีอะไรให้เรียบร้อย โดยห้องนี้นะคะ จะเป็นเตียงแบบ one bedroom นะคะ ก็คือแบบเป็นเตียงนอนใหญ่เลยนะ เป็นเตียง family นะคะ ก็จะมีโต๊ะทำงานมีอะไรก็คือแบบเป็นห้องตรงๆเลย แต่ว่าวิวเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ ก็คือมองเห็นทะเลนี่ก็คือแบบว่าสุดลูกหูลูกตาเลยนะทุกคน สามารถมายืนถ่ายรูปตรงนี้เก๋ๆได้เลยนะคะ ตรงนั้นก็คือบรรยากาศข้างล่างของโรงแรมนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ โรงแรมในพัทยาเนี่ยหาติดชายหาดเนี่ยค่อนข้างที่จะยากใช่ไหมทุกคน แต่ว่าดุสิตธานีเนี่ยเห็นไหมคะเขาอยู่สุดถนนพอดีเขาก็เลยได้พื้นที่ในการติดชายหาดโดยที่คนที่เข้ามาพักเนี่ยไม่ต้องเดินข้ามถนนเพื่อที่จะไปชายหาดเลยค่ะ วันที่ฝนเข้าพักนะคะ ที่โรงแรมเขาก็มีจัดงานนะคะ เป็นงานปาร์ตี้งานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็มีจุดพลุซึ่งเป็นโชคดีของเด็กๆบ้านนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเที่ยวมาเยอะแต่ว่าไม่เคยเจอพลุแบบจริงๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอาหารเช้านะคะ โดยห้องอาหารเนี่ยก็จะมีให้เลือก 2 ที่นะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราชอบเลยว่าอยากเลือกแบบไหนนะคะ หากอยากเลือกแบบ private ส่วนตัวก็อาหารอาจจะน้อยหน่อย เพราะว่าถ้าเราลงไปห้องอาหารใหญ่นะคะ อาหารก็จะเยอะแต่ว่าคนก็จะเยอะหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดอีกโซนหนึ่งของโรงแรมนะคะ โรงแรมเขาว่าจะมีโซนชายหาดอยู่ 2 โซนนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโซนข้างหลังเขานะคะทรายก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่ได้แบบสวยอะไรมากมายอ่ะทุกคนเหมือนให้เด็กมานั่งเล่นทรายขำๆ แต่ว่าถ้าอยากไปชายหาดนะคะ ที่เป็นอีกโซนหนึ่งของโรงแรมนะคะ ก็จะค่อนข้างใหญ่แล้วก็สวยกว่าโซนนี้นะคะ เด็กๆก็ไม่มีอะไรค่ะ เล่นน้ำเล่นทรายกันตามประสาส่วนเอย่านะคะ มาทะเลรอบนี้ก็คือไข้ขึ้นสูงมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าไปเรียนบัลเล่ต์แล้วก็เหนื่อยเกินไปหรือเปล่า แล้วก็ยังต้องเดินทางมาทะเลนะคะ แต่ว่าใดๆแล้วก็เป็นไข้อยู่ 2 วันหลังจากนั้นก็คือดีขึ้นแล้วก็ยังซ่าเหมือนเดิมนะคะ โดยโรงแรมนะคะถึงจะอยู่ติดชายหาดแต่ว่าหาของกินง่ายมากๆ เพราะว่าเขาอยู่ติดกับห้าง Terminal 21 ก็คือเดินออกมาจากหน้าโรงแรมก็คือจะเห็นห้างสามารถเดินไปได้เลยนะคะ ห้างก็คือมีของกินครบมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างล่างของโรงแรมนะคะ เนี่ยเป็นโซนชายหาดอีกโซนหนึ่งนะ ฝนก็เลยถ่ายมาให้ครบมาให้ดูบรรยากาศทั้ง2โซนเลย เห็นไหมว่าตรงนี้ก็จะมีชายหาดที่ใหญ่กว่านะคะ แล้วก็จะมีคนพลุกพล่านมากกว่านะคะ แต่ว่าทรายก็จะสวยกว่านะ เห็นไหมว่าพอเอย่าหายป่วยแล้วก็จะมีความซ่านิดนึงนะคะ เด็กๆเนี่ยก็จะมีกิจวัตรประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนคุณแม่ก็จะให้เดินจงกรมเพื่อที่จะทำสมาธิไม่ให้เด็กเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับการดู iPad หรือติดเกมมากเกินไปทุกคน ที่นี่นะคะยังมีคลับเฮาส์ที่เราสามารถมาทานน้ำทานขนมได้ตลอดเลยนะคะ จริงๆที่ฝนเลือกมาดุสิตธานีพัทยารอบเนี้ยเพราะว่าฝนติดใจดุสิตธานีหัวหิน เพราะว่าเขา renovate ใหม่ทุกคนแล้วเขาทำออกมาดีแบบดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์หรือจะเป็นห้องใหม่ที่เขา renovate นะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่าหัวหินเนี่ยสวยกว่าพัทยานะทุกคน แต่ใดๆแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กรุงเทพมากๆที่สำคัญมันเป็นโรงแรมที่ติดชายหาดด้วยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวมากเลยพอกลับมาจากทะเลนะคะ เด็กๆก็จะแวะมาเดินจงกรมก่อนจะกลับบ้านเพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเองกันค่ะ